สวัสดีค่ะ วันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีความเคลื่อนไหวที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็เป็นผลมาจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี สมัยวิสามัญที่เพิ่งจบไปที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ ฝ่ายไทยเราก็มีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นหัวหน้าคณะ ส่วนทางกัมพูชาก็เป็นพลเอกเตียเซฮา วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อตกลงที่เกิดขึ้นกัน โดยเฉพาะเอ่อประเด็นเรื่องการหยุดยิง สิบสาม ข้อที่หลายคนมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่สำคัญมากนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างตึงเครียดก่อนหน้านี้ การประชุม จี บี ซี ครั้งนี้เลยมีความหมายมากจริง ๆ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจสาระสำคัญของข้อตกลงนี้กัน โดยเฉพาะข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อนั่นแหละครับ ซึ่งอันนี้แบบว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยของการคลี่คลายสถานการณ์ครั้งนี้
ใช่ค่ะ ข้อตกลง สิบสาม ข้อเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจมาก แม้ว่ารายละเอียดทั้งหมดอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะ แต่เท่าที่ตามข่าวเนี่ยประเด็นไหนที่เอ่อถือว่าสำคัญที่สุดหรือเป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะ
จุดที่สำคัญที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์นะครับ คือหยุดยิงเลย หยุดใช้อาวุธทุกชนิด แล้วก็ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการระบุให้คงกำลังในที่ตั้งปัจจุบัน ณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าไอ้การลาดตระเวนในพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนชัดเจนเนี่ย มันเป็นชนวนเหตุปะทะมาหลายครั้งแล้ว การระบุวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็เหมือนเป็นการสร้างจุดอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับ ป้องกันการเคลื่อนกำลังที่อาจจะแบบว่าตีความไปต่างๆ นานาได้ แล้วก็ป้องกันการฉวยโอกาสยึดพื้นที่หลังการเจรจาด้วยครับ
อ๋อค่ะ การกำหนดวันที่ชัดเจนแบบนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างเส้นฐานที่เคลียร์ๆเลยนะคะ ป้องกันว่าใครอยู่ตรงไหนก่อนหลัง แล้วเรื่องการห้ามเสริมกำลังพล อันนี้ก็คงทิศทางเดียวกันหรือเปล่าคะ คือลดปัจจัยเสี่ยง
ถูกต้องครับ ใช่เลย เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมกำลัง ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นการเตรียมพร้อมเผชิญหน้า นอกจากนี้เนี่ยยังรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการยั่วยุทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องปฏิบัติการทางทหาร เช่น ละเมิดน่านฟ้าหรือดินแดน แต่ยังรวมถึงเอ่อสงครามข่าวสารด้วย การปล่อยข่าวปลอม การบิดเบือนข้อมูล ซึ่งในยุคนี้ก็สำคัญมาก ไม่แพ้ปฏิบัติการภาคพื้นดินเลยครับ
อืม มีประเด็นเรื่องมนุษยธรรมด้วยใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อเชลยศึก
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักสากลอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องการอำนวยความสะดวกส่งมอบร่างผู้เสียชีวิตด้วย อีกส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือ การสร้างกลไกสื่อสารและแก้ปัญหา คือถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย จะใช้กลไกทวิภาคีระดับท้องถิ่นคุยกันก่อนเป็นด่านแรก แล้วก็มีช่องทางสื่อสารโดยตรงระหว่างผู้บังคับบัญชาระดับสูงด้วย อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องเล็กน้อยมันลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ครับ
เข้าใจค่ะ นอกจากข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาเองแล้วเนี่ย การมีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจากอาเซียนเข้ามา อันนี้น่าสนใจมาก แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ คณะนี้เขาจะมี เอ่ออำนาจหรืออิทธิพลแค่ไหนคะที่จะรับประกันว่าทั้งสองฝ่ายจะทำตามข้อตกลงจริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือที่ประชุมเขาเห็นชอบให้มีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวนี้จริง ๆ ก็จะประกอบด้วยผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนที่ประจำอยู่ในไทยและกัมพูชานั่นแหละครับ โดยมีทางมาเลเซียเป็นหัวหน้าคณะ บทบาทหลักๆ เลยคือการสังเกตการณ์ในพื้นที่พิพาทนะครับ เพื่อสร้างความโปร่งใสและก็รายงานข้อเท็จจริง แน่นอนว่าคณะนี้เขาไม่มีอำนาจบังคับโดยตรงหรอกครับ แต่การมีอยู่ของพวกเขาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงกดดันทางการทูตไกลๆ แล้วก็เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของทั้งสองฝ่ายต่อประชาคมอาเซียนด้วย การรายงานของคณะนี้ก็น่าจะมีน้ำหนักในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งก็น่าจะช่วยค้ำประกันการปฏิบัติตามข้อตกลงได้ระดับหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นพยานคนกลางช่วยสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วสถานการณ์จริง ๆ ล่าสุดที่ชายแดนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากมีข่าวข้อตกลงออกมาแล้ว
เอ่อทางโฆษกประจำสำนักนายกก็รายงานว่าเช้าวันนี้ เจ็ด สค สถานการณ์โดยรวมก็ยังสงบดีนะครับ ไม่มีการปะทะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลจากภาคพื้นดินบางส่วน มันก็ยังสะท้อนบรรยากาศที่แบบว่ายังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ ประชาชนที่เขาเคยอพยพออกไปก่อนหน้านี้ก็ยังลังเลที่จะกลับเข้ามาในพื้นที่ เพราะว่ายังไม่มั่นใจสถานการณ์ระยะยาว ความระแวงที่มันสะสมมานาน คงไม่หายไปง่าย ๆ ในวันเดียวหรอกครับ
ซึ่งก็เข้าใจได้นะคะ ความไม่ไว้วางใจที่มันสะสมมานานเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญเหมือนกันในการปฏิบัติตามข้อตกลงในระดับพื้นที่ แม้ว่าทางการไทยเราจะยืนยันจุดยืนมาตลอดว่าอยากแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี
ถูกต้องครับ ท่าทีทางการคือเน้นสันติวิธี เน้นการเจรจาอยู่แล้ว แต่ความสำเร็จของข้อตกลงนี้จริง ๆ มันวัดกันที่การปฏิบัติในพื้นที่เลยครับ ซึ่งก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยว่า กลไกต่างๆ ที่วางไว้ ทั้งการสื่อสารระดับท้องถิ่น ทั้งบทบาทผู้สังเกตการณ์จะทำงานได้ผลตามที่คาดหวังหรือเปล่า
สรุปได้ว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อครั้งนี้ แล้วก็การมีผู้สังเกตการอาเซียนเข้ามาเนี่ย ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะในการลดความตึงเครียด แสดงให้เห็นความพยายามในการใช้การทูตนำการทหารของทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมาก แต่ความท้าทายจริง ๆ เลยก็คือ การทำให้ข้อตกลงนี้มันเกิดผลอย่างยั่งยืนในทางปฏิบัติ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อนะครับ
น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะว่า แม้ข้อตกลงนี้จะช่วยหยุดความขัดแย้งเอ่อเฉพาะหน้าไปได้
ครับ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย กลไกหรือมาตรการสร้างความไว้วางใจ หรือที่เรียกว่า ซี บี เอ็ม Confidence Building Measures แบบไหนกันแน่ ที่มันจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดแบบนี้ มันประทุกลับขึ้นมาได้อีก แล้วเราจะทำยังไงให้เจตนารมณ์ของสันติภาพตามข้อตกลงนี้ มันหยั่งรากลึกลงไปในระดับชุมชนชายแดนจริง ๆ สร้างความมั่นคงที่แบบว่าจับต้องได้ให้กับผู้คนในพื้นที่จริง ๆ ได้ อันนั้นคือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ